เอา ปรี๊ดสวัสดีค่ะพบกับช่องGamBoon Studio นะคะ วันนี้นะคะหนูจะมา รีวิวอาหารแมวตัวใหม่นะคะสำหรับลูกแมว
ใช่ ชื่อ Moochie ใช่ไหมคะ
มูชิ
Moochie Moochie นี่แหละค่ะเนาะ
ใช่
ดูเราดูสิคะว่าลูกแมวกินกันเป็นยังไงบ้าง ชู่
<laughs>
แย่งกินแบบลูกแมวหิวมากเลยค่ะ
เดี๋ยว มาจับมดพุงกันทำเพื่อ
อย่างนี้แหละค่ะเป็นอย่างนี้แหละ มันยังไม่เคยกินเนาะนี่เป็นอาหารแมวครั้งแรกที่ลูกแมวจะได้เคยกินเลยนะ ก่อนหน้านี้คือกินแต่นมแม่แล้วแม่ก็ทิ้งหนีไปใช่ไหม
แล้วเราก็ปล่อยมันกินนมโรงเรียน
ใช่ โอเคอาหารแมวชิ้นนี้มี
มีกลิ่นปลาทูแรงมาก
ค่ะแล้วมีคนเอาให้มาเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็กินอย่างอร่อยอร่อยจนใส่ไปนิดใส่ไปครึ่งซองค่ะตอนนี้ เกลี้ยงแล้วค่ะ
ใช่
สงสัยเราต้องเติมหรือเปล่าเนี่ย
ควรเติมนะ
อ่ะเติมหน่อย
มันยังเลียอยู่เลยอ่ะ
หนูเติมได้ไหมคะ
เอาน้องออกไปก่อนได้ไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กลัวเปื้อนน้องอ่ะ
อ่ะ โอเคได้อ่ะอึ๊บ
อึ๊บ
อือหือ
แค่นี้ก่อน
ฉันหิวข้าว
กลิ่นปลาทูแรงมากเลยอ่ะ
ค่ะ โอเค ถ้างั้นตอนนี้ก็ให้ ลูกแมวกินอย่างไปอย่างอร่อยอร่อยนะคะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย